ครับเราอยากจะดูบิล ที่เรารับสินค้าเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนั้น บิลมันจะไปดูได้จากตรงไหนนะครับ วิธีการเราก็เข้าไปดูในหน้ารับสินค้านะครับ CW Office จากนั้นเราอยู่หัวข้อรับสินค้าเราไปที่แสดงทุกรายการครับ แล้วก็คลิกคำว่าดูข้อมูลครับ จะย้อนวันที่ไปจนถึง เดือนไหนปีไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมดูเฉพาะวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 นะครับ คลิกคำว่าดูข้อมูลครับ เราก็จะเห็นบิลของเราขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะครับ แต่ถ้าเราสามารถเลือกดูตามเงื่อนไขได้ครับ เราสามารถค้นหาเลขที่บิลนะครับ 19-8 สมมตินะครับ ปี 2019 บิลหมายเลข 8 พอเรากด Enter หรือกดปุ่มค้นหานะครับ เราก็จะเห็นบิลของเราขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้ก็คือ การค้นหาใบรับสินค้าที่เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วก็เป็นบิลสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ส่วนบิลอื่นที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็อยู่ตามสถานะนะครับ มีเตรียมรายการ ดำเนินการนะครับ บิลสีเหลืองกับบิลสีเขียวยังไม่เสร็จสมบูรณ์บิลนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์บิลเมื่อไหร่ บิลนี้ก็จะมาอยู่ในหัวข้อแสดงทุกรายการทันทีนะครับ แล้วก็เรียกบิลขึ้นมาดูได้ครับ ว่าบิลใบนี้เราชำระเงินด้วย นะครับ อันนี้ชำระเงินด้วยเงินสดนะครับ ก็เป็นของบริษัท Marketing นะครับผม อันนี้เราก็จะเห็นทันทีว่าบิลหมายเลข 8 รับบริษัทนี้ชำระเงินด้วยเงินสดไม่ได้ลงเครดิตเอาไว้นะครับผม อันนี้วิธีการที่มาค้นหาบิลที่รับสินค้าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม